สวัสดีจ้า แม่น้อยนอร์เวย์เด้อจ้า วันนี้แม่น้อยพามาเลาะเบิ่งหิมะ หิมะตก หิมะตกเมื่อคืนนะคะ ครั้งแรกของ ของปี วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หิมะตกครั้งแรกค่ะ อุณหภูมิก็หนาว มือเย็น เบิ่งเบิ่ง เบิ่งอุณหภูมิในโทรศัพท์นี่ก็ ศูนย์องศาแล้วก็ได้ ศูนย์องศามื้อนี้ แต่แล้วความความรู้สึกหนาวจัง เย็น หายา ทางยา หายาง หายางเบิ่ง หิมะ ครั้งแรกของปี ของปีนี้ ตกบางไงท่วนๆเลยเมื่อคืนนะ อันนี้งามบ่จ๊ะงามงามงาม จับรูปก่อน ศูนย์องศายังขึ้นหนาวแท้ หนาวกว่าพี่น้อง หนาว เย็น หิมะแรกของปี เป็นไงน้ออยู่เมืองไทยเฮาอะ ฮ้อนบ่ เอาความเย็นความหนาวมาฝากเด้อจ้า แม่น้อยที่ย่างไป หอสมุด ย่างไปหอสมุดไป สู่หมู่เพิ่น ฝึกภาษาจักหน่อย กระตุ้น กระตุ้นภาษา เรียนรู้ภาษาเพิ่มเติม ทำอะไรอยู่เด็กเมื่อกี้ รถก็จอด <laughs> รถตันทัก <laughs> โอ้ ป่าไม้อะคุณนะ ป่าไม้ ป่าไม้หลังตลาด เดี๋ยวแม่น้อย ซูมก่อนนะซูมกล้อง ซูมกล้องไปหาป่าไม้ก่อนนะ หิมะลูกหิมะ หิมะบนต้นไม้ เอ้า หิมะ หิมะมาก็ยังขี่จักรยานอยู่ โอ้ระวังเด้อ เจ้าเอ้ย เบิ่งเพิ่นติด ตกแต่ง ต้นสนต้นคริสต์มาสละ จ้ะ ฮอตห้องสมุดแล้วแม่น้อยจะเข้าไปไหนก่อน จ้ายังไงกับแม่น้อยก็จะขอจบคลิป สั้นๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้าแม่น้อยนอร์เวย์จ้า สวัสดีจ้า